นั่งอยู่ดีๆ ก็มี SMS ส่งเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือเราครับ แล้วเราเผลอไปกดคลิกลิงก์ปรากฏเราถูกตัดเงินค่าสมัคร SMS ไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ ก็วันนี้ผมรองเป็นไทยรองผู้กำกับการสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง กรุงเทพมหานครกลับมาเจอทุกท่านอีกแล้วนะครับ ผมมีหน้าที่ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในกรุงเทพครับ แต่อีกบทบาทหนึ่งที่ผมทำในทุกวันเลยเนี่ย โดยภาคสมัครใจก็คือการทำไลฟ์รู้ทันมิจฉาชีพครับ เป็นไลฟ์ที่อยากให้ทุกท่านได้รู้ถึงกลโกงรูปแบบต่างๆ ที่เราจะเสียรู้มิจฉาชีพนะครับ มันมีอะไรมันเป็นอย่างไรบ้าง ก็ถ้ามานั่งฟังกันทุกวันเนี่ยมาเจอกันทุกวันท่านจะมีภูมิคุ้มกันป้องกันมิจฉาชีพได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ครับรู้ทันมิจ อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบ SMS แบบนี้มิจฉาชีพแน่นอน ก็เรื่องมีอยู่ว่ามีผู้ติดตามในช่องเนี่ยท่านหนึ่งนะครับ ก็ส่งข้อมูลให้ผมครับ บอกว่า message เข้ามาในมือถือของตัวเอง แล้วก็ของลูกของตัวเองบ่อยมากๆ มาบ่อยมากๆ ต้องมานั่งคอยลบ ผมก็บอกส่ง message แบบไหน ก็เลยส่งรูปภาพมาให้ผมดูนะครับ ทำให้ผมเห็นว่า อ๋อ โอเค ถ้าเป็นรูปแบบเนี้ย เป็นมิจฉาชีพแบบไหน ผมว่าหลายท่านน่าจะเคยได้รับ แล้วก็อยากรู้ด้วยว่าแบบไหน ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับ ทุกท่านเคยได้รับ message แบบนี้ไหมครับ message ที่เป็นเลข เจ็ดหลักนะครับ message ที่เดี๋ยวผมปรับแสงก่อนนะ พอดีแสงมันปึ๊บจ้าไปหน่อย มันก็เลยไม่เห็น โอเค message ที่เป็นเลขเจ็ดหลัก สี่ ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ อะไรเงี้ยครับ message พวกนี้คือ message อะไรนะครับ ทำไมถึงเป็นเบอร์แบบนี้ แล้วก็ดูสิครับ เขาแนบมาพร้อมลิงก์ดูที่นี่ เอช ที ที พี Game Zone FatBurn Challenge ดูที่นี่ Video Fuck อะไรแบบนี้ครับ คือมันคือ message อะไร มันใช่ scammer ไหม มันใช่มิจฉาชีพไหม ก็เลยผมเลยหาข้อมูลครับว่า message แบบนี้มันคือ message อะไร ให้ให้ทุกท่านทายครับว่า message แบบนี้ส่งมาเพื่ออะไรครับ ไหนลองดูซิว่ามีใครได้รับ message แบบนี้ไหม แล้วคิดว่าเจอ message แบบนี้ถ้ากดไปจะเกิดอะไรขึ้น ไหนลองดูซิครับ คุณเจี๊ยบบอกเคยค่ะ แต่ไม่เปิดค่ะ อ่า คุณฮันนี่บอกมีมาบ่อย คุณนาวาจริงไหมคะ อ่า ไหนครับ ดูทุกท่านซิ มีบ่อยเลยแต่ไม่เคยเปิดอ่านลบเลย คุณสาว เพื่อให้เราคลิกเข้าไป คุณเกตซาเลบอกว่าเพื่อให้เราคลิกเข้าไป ถูกต้อง อย่างแรกคือเขาต้องการให้เราคลิกเข้าไป มี มีใครเคยคลิกไหมครับ คุณปาลินบอกไม่กล้ากดลบทิ้ง คุณเอสบอกหลอกกดลิงก์ติดตั้งแอปควบคุม คุณทีบอกเคยค่ะ แต่ไม่เปิดอ่าน คุณยุพามีมาบ่อยแต่ไม่เคยเปิดค่ะ มีใครเคยกดไหมครับ มีใครเคยคลิกไหม อ่า ส่วนใหญ่ลบเลยไม่กล้าคลิกค่ะ ส่งมาบ่อยแต่ไม่เคยกด คุณกวางแฮปปี้สุดปัง ไหนดูซิดูซิมีมีใครเคยกดไหมครับอยากรู้ว่ากดแล้วเป็นยังไง มีไหมมีไหม ไม่น่าจะมีนะทุกท่านน่าจะแบบมีภูมิคุ้มกันเนาะถ้าคนดูช่องนี้ส่วนใหญ่จะมีภูมิคุ้มกันจะ อ่าแบบนี้ครับคุณ พี เอส พี เอส ไนน์ คุณ พี เอส เก้า เป็น message แบบนี้ครับที่เป็นตัวเลขเจ็ดหลักแล้วก็มีลิงก์แนบมาแบบนี้ดูที่นี่ Fat Burn ดูที่นี่อย่างเงี้ยครับเห็นไหมแบบนี้ครับใครเคยได้รับบ้างนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวธนาคารลงข้าวเดี๋ยวค่อยค่อยมาช่วงท้ายเนาะเดี๋ยวเราเอาหัวข้อวันนี้ก่อนนะครับช่วงท้ายเดี๋ยวเราค่อยมาตอบคำถามกันนะคุณณัฐาณัฐาไทยบอกลบทิ้งค่ะคุณเอสบอกไม่เคยกดอ่ะเฉลยนะครับ เอส เอ็ม เอส รูปแบบนี้ทุกท่านจำนะมันต้องแยกเนาะมันจะมี เอส เอ็ม เอส ที่เป็นแบบมิจฉาชีพหลอกให้กดลิงก์ติดตั้งแอปอะไรก็ตามแต่ เอส เอ็ม เอส รูปแบบเนี้ยที่เป็นเจ็ดหลักทุกท่านจำนะครับมันคือ เอส เอ็ม เอส ที่ถ้าเผลอไปกดลิงก์มันคือการสมัครรับบริการ การส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าเครื่องเราครับ คำว่าสมัครรับบริการนั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าเราจะต้องเสียเงินทุกครั้งที่เขาส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เรานะครับสมมติเราคลิกไปแล้วดูเรื่องเกมโซนมันก็จะส่งมาแบบดูดวงบ้างส่งมาแบบดูวิดีโอบ้างอะไรต่างๆนานา ซึ่งทุกครั้งที่เขาส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เขาจะกินเงินเราครั้งละสามบาทสามบาทไปเรื่อยๆสมมุติเราเผลอไปกดแล้วมันคือการสมัครรับบริการส่ง เอส เอ็ม เอส แล้วถ้าเขาส่งให้เรารัวๆสมมติเดือนหนึ่งเขาส่งให้เราหนึ่งร้อยครั้ง เราจะเสียเงินให้เขาสามร้อยบาทไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ถ้าเขาส่งมาเป็นพันครั้งเราก็จะเสียเงินให้เขา สามพัน บาทโดยไม่รู้ตัวนี่คือกลโกงหนึ่งของ แก๊งที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เพื่อให้เราคลิกเพื่อรับสมัครบริการแล้วเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เราเพื่อกินเงินถ้าใครใช้แบบเติมเงินก็จะโดนหักเงินไปเลยทันทีใครใช้แบบรายเดือนก็จะเสียค่า เอส เอ็ม เอส ค้างไว้พอสิ้นเดือนจะจ่ายเงินเอ้าทำไมอยู่ดีมีค่า เอส เอ็ม เอส เต็มเลยก็เกิดจากการที่เราไปเผลอกดลิงก์พวกนี้แหละครับ นะดังนั้นทุกท่านจะได้รู้เนาะว่าลิงก์พวกนี้มันคือลิงก์ เอส เอ็ม เอส สมัครรับบริการถ้าเผลอไปคลิกนะครับ เผลอไปคลิกท่านจะโดนดูดเงินครั้งละสามบาทที่เขาส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เรานะครับ วิธีสังเกตแตกต่างจากพวก เอส เอ็ม เอส Scammer ยังไงก็คือเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรมันจะเป็นเจ็ดหลักแบบนี้นะครับคือถ้าเจอแบบนี้รู้เลยว่าอย่าคลิกเป็นอันขาดถ้าคลิกปุ๊บจะเสียเงินครั้งละสามบาทเลยนะ นี่ไงคุณนาวาบอกเคยโดนเจ็ดร้อยบาทค่ะเคยโดนใช่ไหมอยู่ดีๆพอเรียกเก็บเงินอ่าคุณฮานิถามว่าเราบล็อกได้ไหม คุณสวรักษ์บอกลูกชายเคยกดค่ะสังเกตจากค่ามือถือไปเช็คที่ศูนย์ให้ยกเลิกเห็นไหมมันมันมันฉลาดนะก็คือมันส่งไปเยอะๆคือมันยกเลิกได้ก็จริงแต่มันได้เงินไปแล้วไงครับคือมันได้เงินไปก่อนเลยอ่ะคือสมมติส่งให้คนคนไทยสักล้านคนคนละสามบาทก็ได้เงินละสามล้านแสบมากนะพวกนี้ซึ่งกสทช.ครับเมื่อกี้ที่มีคำถามว่าถ้าเราไม่กดเข้าไปดูจะเสียเงินไหมไม่เสียไม่เสียนะครับ คนที่ส่งมาส่งมาจากมิตรใช่จะมีแบบพวกเป็นต่างประเทศพวกแบบเหมือนก็มีไทยก็มีนะครับ เราไม่กดเข้าไปดูไม่เสียเงินนะอ่ะมาคำถามที่คุณฮานิถามว่าแล้วเราบล็อกได้ไหมนะครับ มีเลข ยกเลิกรับสมัคร SMS โฆษณานะครับ ให้กดรหัสตามนี้นะครับ อันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วแต่วันนี้ก็มามาบอกกันอีกครั้งเพราะผมเชื่อว่าก็มีคนโดนอยู่เรื่อยๆนะครับ คุณสามารถยกเลิก SMS โฆษณาได้ง่ายๆโดยการกด ดอกจันหนึ่งสามหนึ่งเอ้ยดอกจันหนึ่งสามเจ็ดแล้วโทรออกนะครับฟรีนะครับดอกจันหนึ่งสามเจ็ดแล้วโทรออกซึ่งเดี๋ยวผมจะโทรให้ทุกท่านดูเพราะมันจะต่างจากที่เราบล็อกเบอร์ต่างประเทศอันนั้นคือกดปุ๊บมันเป็น message เลยแต่ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดแล้วโทรออกเนี่ย มันต้องคุยกับ call center นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะโทรคุยให้ทุกท่านดูไปเลยทุกท่านจะได้รู้เนาะเผื่อใครไปโดนนะครับก็กดเลขนี้นะครับดอกจันหนึ่งสามเจ็ดแล้วกดโทรออกเดี๋ยวผมจะกดให้ทุกท่านฟังไปพร้อมกันดีไหมทุกท่านจะได้ฟังไปด้วยกันนะครับโอเคทุกท่านฟังไปด้วยกันนะผมกด ปึ๊บเปิดลำโพง
บริการ รับ เอส เอ็ม เอส ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรฟรีค่ะ ดีแท็กขอแนะนำยกเลิกรับ เอส เอ็ม เอส อีกหนึ่งช่องทางที่โทรดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองฟรีค่ะ ยกเลิก เอส เอ็ม เอส สิทธิพิเศษโฆษณาที่ไม่ได้ส่งจาก ดีแท็กกดหนึ่ง ยกเลิกบริการ เอส เอ็ม เอส ที่สมัครและถูกคิดเงินกดสองตรวจสอบบริการ เอส เอ็ม เอส ที่สมัครและถูกคิดเงินกดสาม
เห็นไหมครับมันจะให้กดหนึ่งกดสองและกดสามท่านก็ฟัง
กรุณากดเลือกทำรายการด้วยค่ะ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม
ยกเลิก เอส เอ็ม เอส สิทธิพิเศษโฆษณาที่ไม่ได้ส่งจาก ดีแท็กกดหนึ่ง ยกเลิกบริการ เอส เอ็ม เอส ที่สมัครและถูกคิดเงินกดสองตรวจสอบบริการ เอส เอ็ม เอส ที่สมัครและถูกคิดเงินกดสาม
เดี๋ยวผมจะลองกดสามก่อน
หมายเลขของท่านไม่มีบริการ เอส เอ็ม เอส ที่สมัครและถูกคิดเงินค่ะ
ใช่อันนี้ผมไม่มีอ้าวเขาเขาตัดไปเลย <laughs> เพราะว่าเขารู้แล้วว่าผมไม่มีไม่มีบริการ เอส เอ็ม เอส ที่ คิดเงินเห็นไหมครับง่ายมากๆทุกท่านกดแค่ ดอกจัน หนึ่งสามเจ็ดนะครับดอกจันหนึ่งสามเจ็ดแล้วโทรออกเดี๋ยวผมจะกดอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้เขาบอกว่ากดหนึ่งเนี่ยเพื่อยกเลิกรับสมัครบริการ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งจาก ไม่ได้ส่งจาก ดี แท็ก อันที่สองก็คือให้ยกเลิกทั้งหมดเลยกดสองแต่ถ้าสามคือตรวจสอบว่าเราโดนเสียเงินค่าอะไรไปบ้างเดี๋ยวผมจะลองกดกดสองนะครับเดี๋ยวผมโทรอีกทีนะดอกจันหนึ่งสามเจ็ดแล้วก็กดโทรออกนะครับ
บริการเลิกรับ เอส เอ็ม เอส ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรฟรีค่ะ ดีแท็กขอแนะนำยกเลิกรับ เอส เอ็ม เอส อีกหนึ่งช่องทางที่โทรดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองฟรีค่ะ ยกเลิก เอส เอ็ม เอส สิทธิพิเศษ โฆษณาที่ไม่ได้ส่งจาก ดีแท็กกดหนึ่ง ยกเลิกบริการ เอส เอ็ม เอส ที่สมัครและถูกคิดเงิน กดสอง
ผมจะกดสองนะผมกดเลย
ตรวจสอบบริการ ยกเลิกรับ เอส เอ็ม เอส ที่ถูกคิดเงินทั้งหมด ยืนยันกดหนึ่ง กลับเมนูหลักกดดอกจัน
ยืนยันกดหนึ่งนะครับ เราจะยกเลิกทั้งหมดเลย
ระบบกำลังดำเนินการยกเลิก เอส เอ็ม เอส ที่ถูกคิดเงิน กรุณารอข้อความตอบกลับค่ะ
โอเค เรียบร้อย แล้วก็จะมี อ่า นี่ไง แล้วก็มี เอส เอ็ม เอส มาจาก ดี แท็ก เลยนะครับ เรียนลูกค้าบริการสมัครสมาชิกของคุณทั้งหมดถูกยกเลิกการเป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือคุณไม่มีการบริการสมัครสมาชิก เรียบร้อยครับ เอส เอ็ม เอส กินเงินผมไม่ได้ละ ดังนั้นนะ อันเนี้ย ถ้าอยู่ดีๆมันมี เอส เอ็ม เอส เด้งเข้ามา แล้วเราเผลอไปคลิก แล้วมันขึ้นว่าเราสมัครรับบริการเรียบร้อยแล้ว เพราะบางทีมิจฉาชีพเนี่ย มันจะมีทั้งกดเข้าให้เราไปกดลิงก์อ่านข่าวเนี่ย ก็เป็นการกดรับ เอส เอ็ม เอส ของมันก็มีนะ บางทีเราเผลอไปแบบเล่นเว็บไซต์แล้วเผลอไปกด มันจะมี message เด้งว่าเราสมัครรับ เอส เอ็ม เอส จากมัน ดังนั้นวิธียกเลิกทำแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ กดดอกจันหนึ่งสามเจ็ด แล้วก็โทรออกครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะให้กดสองนี่แหละ เพื่อยกเลิกการรับบริการทั้งหมด แล้วก็ยืนยันด้วยการกดหนึ่ง แล้วก็เราจะได้รับ message ว่าเรายกเลิกเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม แค่นี้เองครับ ง่ายๆเนาะ แค่นี้ทุกท่านก็จะไม่เสียเงินให้กับมิจฉาชีพในเรื่องนี้แล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะรู้วิธีแล้วก็ไม่เสียรู้ไม่เสียเงินให้มิจฉาชีพนะ ดีไหมดีไหมทุกท่านทันไหมครับ ทุกท่านทันไหมอ่าคุณ เอส บอกต้องคอยเช็คอยู่เรื่อยๆนะครับ บางทีเราโดนสมัครอัตโนมัติกดลิงก์ก็มี ใช่ครับ เพราะบางทีเราอ่านข่าวอ่ะ ช่วงนี้ข่าวไทยกัมพูชาเยอะมากๆ เราก็เข้าไปอ่านข่าวคลิกเว็บไซต์แล้วมันจะมีโฆษณาในในในเว็บไซต์ข่าวเวลาเราเราอ่านข่าวเนาะ มันชอบมีโฆษณาเราเผลอไปคลิกปุ๊บ บางทีกลายเป็นการรับ เอส เอ็ม เอส ไปโดยไม่รู้ตัว เห็นไหม ดังนั้นกดยกเลิกกดแบบนี้นะครับ บางทีบางคนเติมเงินไว้ในมือถือเยอะๆ บางคนใช้รายเดือนแล้วก็ไม่ได้มาเช็คเลยว่ามีเงินออกจากระบบเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมเนี่ยแหละคือวิธีการยกเลิกนะ เฮ้ยแป๊บนึงนะ พอดีท่านผู้การโทรมา ครับพี่วิครับพี่
ไอ้คุยได้ไหมน้องงานด่วน
คุยคุย คุยได้คุยได้ครับพี่ โอ้ยโทษทีครับพอดีงานด่วนผู้ผู้บังคับบัญชาโทรมานะครับก็เลยต้องปิดเสียงแล้วก็รับโทรศัพท์เมื่อกี้พูดไปถึงไหนละเรื่องเตือน SMS เนาะ โอเคขอบขอบคุณทุกท่านนะครับ <laughs> ทุกท่านบอกงงเลยเมื่อกี้คนกำลังดูเยอะเลยนะพอดีโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็เป็นงานด่วน เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง คุยกับเขานะครับขอบคุณนะครับได้ได้ยินเสียงผมแล้วเนาะทุกท่าน โอเคไม่มีเสียงค่ะท่านรอง ใช่ใช่ไม่ไม่เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้คุยงานอยู่ นะครับ กดลิงก์ดูข่าวถึงกดลิงก์ดูข่าวชายแดนอ่าโอเคก็ทุกท่านครับวันนี้ที่เราเตือนกันก็คืออ่า เมื่อกี้ผมพูดไป <laughs> แต่จริงๆแต่จริงก็ก็น่าจะได้รายละเอียดเยอะแล้วล่ะแต่เดี๋ยวผมค่อยไปตัดต่อเดี๋ยวผมกด stop record ก่อนดีกว่าเพราะว่าทุกท่านอาจจะไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวสรุปสรุปวันนี้แล้วเดี๋ยวกด stop record แล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะครับก็ทุกท่านครับรู้ทันมิตร อี พี ที่สองร้อยสี่สิบครับ SMS แบบนี้มิจฉาชีพแน่นอนครับก็วันนี้ครับมี แฟนคลับในช่องนี้ท่านหนึ่งนะครับส่งข้อความมาหาผมบอกว่าเป็น SMS ส่งมาแบบนี้ให้กับลูกๆเขาแล้วก็ตัวเขาด้วยนะครับลักษณะ SMS ก็คือเลขเจ็ดหลักแบบนี้นะครับเลขเจ็ดหลักแบบนี้ ส่งข้อมูล มาก็มีส่งลิงก์แนบมาดูที่นี่ Fat Burn อะไรต่างๆแบบนี้คือ SMS อะไรหลอกลวงอะไรเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่าหลอกให้ติดตั้งโปรแกรมหรือเปล่าถ้าเจอ SMS แบบนี้คือ SMS ดูดเงินค่าสมัครสมาชิกครับถ้าท่านเผลอไปคลิกหรือแม้กระทั่งท่านไปเล่นเว็บไซต์อะไรก็ตามแล้วอยู่ดีๆคลิกแล้วมันมี message เด้งมาว่าท่านสมัครรับบริการ SMS เรียบร้อยแล้วท่านจะเสียเงินทุกครั้งที่เขาส่ง SMS มาให้เราครั้งละสามบาทครับถ้าส่งมาให้เราพัน SMS เราก็จะเสียเงินเดือนนั้น สามพัน บาทไปเลยโดยปริยายถ้ายิ่งถ้าเราใช้เติมเงินเนี่ยเงินเราจะถูกดูดไปเรื่อยๆถูกดูดไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เขาส่ง SMS มาให้ วิธีแก้ไขครับทุกท่านต้องกด ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดนะครับดอกจันหนึ่งสามเจ็ดแล้วโทรออกครับผมโทรออกให้ฟังเลยถ้าท่านกดโทรออกเนี่ย
การยกเลิกรับ เอสเอ็มเอสดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรฟรีค่ะ
ก็จะมีการ บริการยกเลิก SMS นะครับ
ดีแท็กขอแนะนำยกเลิกรับ เอส เอ็ม เอส อีกหนึ่งช่องทางที่โทรดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองฟรีค่ะ
ซึ่ง
ยกเลิก เอส เอ็ม เอสสิทธิพิเศษโฆษณาที่ไม่ได้ส่งจากดีแท็ก
ถ้าจะยกเลิก ท่านกดสองได้เลยนะครับ
ยกเลิกรับ เอส เอ็ม เอส ที่ถูกคิดเงินทั้งหมด ยืนยันกดหนึ่งกลับเมนูหลัก ระบบกำลังดำเนินการยกเลิก เอส เอ็ม เอส ที่ถูกคิดเงิน กรุณารอข้อความตอบกลับค่ะ
โอเค เรียบร้อยครับ เท่านี้ก็จะมี message ส่งมาหาท่านว่า เรียนลูกค้าบริการสมัครสมาชิกของคุณทั้งหมดถูกยกเลิกแล้วนะครับ แค่นี้เราก็จะไม่เสียเงินสามบาทแล้วทุกครั้งที่เขาส่งมา นี่คือการยกเลิก เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาให้เราแล้วเสียเงินครั้งละสามบาทครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะรู้ทันนะ แล้วก็ฝากแนะนำบอกคนอื่นต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกด stop record ก่อนนะครับ